ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราได้เห็น ภาพที่เล่าเรื่องราวชีวิตของโมมากมายนะคะ ก็เชื่อว่าโมเป็นที่รักของเราทั้งหลาย แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ จะขอเรียนเชิญคุณแม่นะคะ คุณแม่พนิดาศิรายุทธโยธิน แล้วก็พี่สาวนะคะ คุณพนุชดาศิรยุทธโยธิน ที่จะขึ้นมากล่าวชีวประวัติให้กับโมผู้เป็นที่รักยิ่งของเรานะคะ ขอเรียนเชิญ
สวัสดีทุกท่าน ผู้มีเกียรตินะคะ ทุกท่านเลยในที่นี้ ค่ะคุณแม่ขออ่านประวัติของน้องแตงโม ให้ฟังนะคะขอเล่าประวัติน้องแตงโมตั้งแต่เกิด น้องโมเกิดมาเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อคุณตา บอกชื่อแตงโมไปก่อนละกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะชื่อแตงโมไปก่อนเดี๋ยวไปตั้งชื่อจริงทีหลัง ซึ่งพอเป็นภัทรธิดานี่ก็คือคุณตาเป็นคนตั้งให้เหมือนกัน นะคะ แล้ว ก็มาเป็นชื่อที่รู้จักในวงการก็คือภัทรธิดา ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนิดา ภัทรวีรพงศ์ ทีนี้คำว่านิดาของน้องโมเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีนี้ วันหนึ่ง น้องโมได้มาบอกว่า น้องโมอยากให้ของขวัญคุณแม่ น้องขอ นำชื่อคุณแม่ไปใช้ได้ไหม โดยตัดคำว่าคำตัวพอสำเภาของคุณแม่ออก แล้วน้องจะใช้ชื่อนิดา ไปใช้ชื่อนี้ในวงการบันเทิง คือจะเป็นชื่อกลางของเขานะคะ คือก็จะเป็น แตงโม นิดา ซึ่ง แฟนๆจะได้จำได้ชัดเจนว่าแตงโมก็คือนิดา นิดาก็คือแตงโม ส่วนภัทรธิดานั่นก็เป็นชื่อทางการของเขาเหมือนเดิมนะคะ น้องโมเกิดวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2527 ศาสนาคริสต์ การศึกษานะคะ มัธยมต้นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง มัธยมปลายโรงเรียนเพนสมิธ และเคยได้ไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลต่อที่บางกอก NA เพื่อจะไว้รักษาคุณพ่อคุณแม่ยาม ชราหรือยามเจ็บป่วยขั้นต้น แล้วก็ไปเรียน
ครึ่งหน้าดิมันครึ่งหน้า
ได้ปริญญาตรีนะคะที่มหาวิทยาลัยรังสิต สาขาวิชาผู้นำทางสังคม
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ธุรกิจและการเมือง
แบบนี้แหละ
สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง นะคะ วิทยาลัย นวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต
ไม่งั้น ตัดไฟกว้างตัดไฟกว้างก่อน
ทีนี้ช่วงนี้คุณแม่ขออนุญาตแนะนำ พี่สาวน้องโมอีกคนหนึ่งคุณพนุชดาศิรยุทธโยธินให้เป็นผู้อ่านรายละเอียดของประวัติน้องโมนะคะ
ตัดไฟกว้างก่อนนะ
เชิญค่ะ
และในลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันจะขอเล่าถึงผลงานในวงการบันเทิง 20 ปีของน้องโมค่ะ น้องโมเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ม.5 โดยมีแมวมองไปเจอขณะเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้า จึงให้นามบัตรไว้ จากนั้นน้องโมได้ไปเทสหน้ากล้อง และได้ถ่ายโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อดัง ร่วมกับ3หนุ่ม D2B ซึ่งเป็นศิลปินบอยแบนด์สุดฮอตในเวลานั้น ต่อมาน้องโมได้เข้าประกวดเวที Miss Teen Thailand ในปี 2545 โดยได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 หลังจากนั้นน้องโมได้รับโอกาสที่ดีจากทางช่อง 7 ทั้งการเป็นผู้ประกาศและเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด ในปี 2546 มีผลงานแสดงละครเรื่องแรกคือ เบญจาคีตาความรัก รับบทเป็นเฟียส นางร้ายของเรื่อง ก่อนจะรับบท